ซี หลังจากกินข้าวน้ำแลงงายแล้ว อ่ะ มื้อนี้แม่ครัวสิสรุปคลิปตอนค่ำ สิไปออกมื้ออื่นเช้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พรุ่งนี้เช้าแต่เช้าค่ะพี่น้อง สำหรับการสรุปคลิปของแม่ครัว อ่ะ การสรุปคลิปบ่แม่นแนวสิแล้วง่ายเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อจะครบทุกอาจารย์ ต้องใช้เวลาเนาะ บ่พูดร่ำทำเพลงที่พี่น้อง หาตัวเก่งหาตัวชนเนาะ เฮาสรุปคลิปนี่คือเฮาหาตัวเก่งหาตัวชน ในช่องของแม่ครัว อาจารย์ทุกอาจารย์จะมารวมกันอยู่ที่การสรุปคลิป อ่ะ เริ่มต้นเลยเด้อ เซียนมวกเหล็กโค้งสุดท้าย เด่นล่าง 036 บนล่างแม่นๆ บนล่างเดินดี บนล่างแม่นๆ 564 บนล่างเดินดี 6 7 8 คนละหารทราย เลขติดบน เอาแต่สามตัวลงมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สี่ตัวบ่เอา เอาแต่สามตัว 028 เอาแต่สามตัวถอย สถิติ 10 บนแม่ยโสธร 167 สถิติ 10 ล่างแม่ให้มา เอ้ย 10 บนตัวปาดบนนี่บ่ทันได้ฟันตัวเดียวเด้นี่ เดี๋ยวมื้ออื่นแม่ครัวสิฟันเด้อตัวเดียวพี่น้องเด้อ แม่ให้มาเด้อ 2 กับ 7 เลขบักเขือก็บ่ทันไปเอาตัวนี้ เจ๊ตองบ่อพลอย หลักร้อย 6 กับ 0 หลักร้อยก็คือยังเป็นบนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สถิติวิ่งตัวเดียวเจ๊ตอง แต่ว่ารอบนี้วางสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ 2 กับ 3 สถิติเด่นบนสามตัวมาตัวหรือสองตัวของเจ๊ตอง 890 เซียนคนใต้ เด่นบน 9 กับ 4 เด่นล่าง 6 กับ 7 เซียนตอง 9 เด่นล่าง 901 อาจารย์ต้อยคนบ้าหวยเด่นบนล่าง 2 ตัวเดียว FC เสลิม FC เสลิม มันตัวใหญ่โพดบ่พี่น้อง มันบ่ได้เห็นทั่วเนาะ FC เสลิม เด่นล่าง เด่นล่าง 10 ล่าง หน่วยล่าง โอ้ 563 สองตัวหน่วยล่าง 2 กับ 8 เซียนบุรีรัมย์ เลขตั้งหลัก 605 605 วิ่งบนล่าง 5 กับ 9 ย่านขีดผิดพี่น้อง FC เสลิม หลักร้อย บน ชุดบนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ พี่ดีเพิ่นเด่นให้แล้ว ชุด 10 บน 2 3 4 10 บน 2 3 4 หน่วยบน 2 7 8 2 7 8 คราวเดียว 6 นาทีล่ะ เซียนนาดูน ล่างอย่างเดียว 3 5 6 แม่ให้มาวิ่งล่างตัวเดียว 0 พ่อดาบเซียนระยองฟันบนล่าง 3 คนเมืองกาญ 10 บน 023 หน่วยบน 278 10 ล่าง 5 6 7 หน่วยล่าง 019 10 ล่างโคตรแม่น 9026 คนป่าเมืองเจดีย์เด่นล่าง 7890 เซียนผู้เฒ่าเด่นบน 6 กับ 8 เด่นล่าง 2 กับ 7 ใช่ละ พ่อพิมพ์เด่นบน 012 หลัก 10 ล่าง 5 กับ 7 แม่ครัว โอ้ อันนี้ลงไปแล้ว เซียนบ้านดุง เด่นล่าง 0 กับ 1 เด่นล่าง 0 กับ 1 เลขติดบนล่าง 012 ไม่น่าลงทุนบนนี่คือ 0 เด้อพี่น้องเด้อ คนชัยภูมิสามตัวมาตัว มาล้านเปอร์เซ็นต์ สูตรบนอย่างเดียวว่าซั่น เด่น 0 กับ 5 อันสามตัวมาตัวนี่สิแม่นบนล่าง 670 เด่นบนอย่างเดียว 0 กับ 5 แม่ครัว บน 1 กับ 0 เจ๊เมืองไหม บนล่าง 0 กับ 5 เซียนนาปูล่าง 9 กับ 1 เลขติดล่าง 2 3 4 เพชรเมืองจันทร์วิ่งบน 3 กับ 2 อ่ะ เพื่อนให้มาเด้อ 32 31 42 41 ปู่ 38 วิ่ง 10 บน 6 8 4 ใช่ละ 6 อยู่ใช่ละ 6 8 4 หน่วยบน 7 8 2 7 8 2 จับ วิ่งบน 2 กับ 9 ตัวนี้ โอ้ วิ่งมา 2 กับ 9 อีก เอา วิ่งล่าง โอ้ วิ่งบนเงินแสนแม่ครัว 4 กับ 3 หน่วยบนแม่กุมภาวา 579 เซียนจ่อยสุราษฎร์ วิ่งบน 4 มาล้านเปอร์เซ็นต์ วิ่งล่าง 7 มาล้านเปอร์เซ็นต์ สถิติเด่นล่างแม่ครัว 321 เด่นล่าง 4 ตัว 4871 เซียนลูกแฝด หลัก 10 บนล่าง 234 วิ่งบน 5 ตัวเดียว เอา เลขติดบนล่าง 296 ติดบนล่าง 296 บนตัวเดียว 5 ล่างตัวเดียว 6 แม่ล่างตัวเดียว 6 คนบ้านด่าน วิ่งบนล่าง 680 เลขติดบน 123 เทียบชน 129 เด่นล่าง 9 กับ 1 เฮ้ย มุ้ย <laughs> เหยียบยึกบ่ทันเนาะพี่น้อง ปู่ 40 หน่วยล่าง 1 กับ 3 วิ่งล่างเงินแสนแม่ครัว 5 กับ 0 แม่เพชรบูรณ์ สี่ตัวมหัศจรรย์ 9547 เซียนบ้านนอกเลขมา 100 เปอร์เซ็นต์ 0123 เลขติดบนล่าง 307 037 หน่วยแม่นๆ ล่างตัวเดียว 9 แม่นาทม เด่นบนล่าง 342 ชุดเต็มแม่นาทมเด้อค่ะพี่น้องนี่ เอางวดที่แล้วแม่นาทมมันยังมาอยู่นี่อยู่ โอ้ย <laughs> แม่ประจิต เด่นบน 883 เจ้าแม่งูจงอาง 947 สูตรถอยแม่ครัว 642 สูตรตลอดชีพ 925 โอ้ย ไปไสก็คือมีแต่สองแท้น้อ FC สุราษฎร์บน 9 ตัวเดียว ล่าง 0 กับ 8 เซียนมดหาดใหญ่บน 8 กับ 0 ล่าง 6 กับ 7 สถิติพ่อสารคาม เด่นบน 141 เอา จบพี่น้อง จบกัน เฮามาเบิ่งกันว่า โอ้ หลายอาจารย์ที่ยังบ่ทันมาเด้อพี่น้องเด้อ หลายอาจารย์ที่ยังบ่ทันมา มาเบิ่งกันว่า การสรุปคลิปจะได้ตัวใด เดี๋ยวให้แม่ครัวไปจับคู่กันเด้อ มันสิหลายเวลาโพด เอามาเบิ่งกันพี่น้อง การสรุปคือได้แนวนี้ บน 11 สำนัก ชนที่ 2 ตัวเดียว 8 9 สำนัก 0 8 สำนัก เป็นตัวรอง ซุมนี่ก็ห่างกันมา 3 4 7 9 นี่ก็ห่างหน่อยพี่น้อง มันก็เลยจับมาเป็นตัวรองบ่ได้ โอ้ย แม่ครัวคือหนักใจแท้น้อ สรุปเลขเที่ยวนี้ บนได้ตัวเด่นคือ 2 ตัวรองคือ 8 กับ 0 จับได้ก็มีส่ำนี้พี่น้อง ส่วนล่างได้ตัวรองหลายตัวแน่ แต่ว่าเด่นตัวเดียวก็คือ 0 คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มีการชน 0 อยู่ จับ เพราะว่าตัวรองนี่ได้ใกล้เคียงกันมากเลยค่ะพี่น้อง 6 7 3 1 6 7 3 1 นี่ได้ใกล้เคียงกันมากเลย บาดนี้มาจับคู่มี 06 07 01 03 67 73 61 17 63 ซักจะบ่มั่นใจแล้วเด้อ สรุปคลิปรอบนี้พี่น้อง อ่ะ ส่วนบนล่างกับฟัน 2 คือเก่าพี่น้อง ชน 9 สำนัก ตัวรองก็คือ 6 ตัวรองลงมาก็คือ 0 คือเก่า แต่ที่แน่ๆ ชน 0 อยู่สามตำแหน่ง ชน 0 สามตำแหน่งเด้อพี่น้อง แม่ครัวก็หนักอกคือกัน ถ้าจะเอาสามตัวมาร่วมกัน มันจะเป็นอยู่ที่ 202 แล้วก็ 220 เป็นสามตัวได้เด้อพี่น้องเด้อ ตัดเลนซอยเลนได้ 2002 สามสำนัก สามบนล่าง บนล่างแล้วก็บนล่างนี่ มาร่วมกัน เป็นได้ แต่ตัวใดที่ชนบาดนี้ ที่จับคู่ที่ชนนั่น แม่ครัวจะติ๊กไว้ มันมีชน มีตัวนี้ มีตัวนี้ พี่น้อง 02 06 นี่ก็ชน นี่ก็ชน มันมีได้ส่ำนี่แหมพี่น้อง แม่ครัวสิเฮ็ดจั่งใด เอา เฮ็ดให้แม่ครัวหนักอกหนักใจแหน่จักหน่อยอยู่ดอกรอบเนี่ย เอา สำหรับตัวเด่น ตัวสรุปได้ก็คือ 2 ชนเทิงบน ชนเทิงบนล่าง เนี่ย ชนเทิงบน ชนเทิงบนล่าง 0 ก็ยังมาเป็นตัวรอง 0 ก็ยังเป็นตัวรอง เป็น 02 ได้สบาย เป็น 06 ได้สบาย ตัวเลข มันจะมาตามเฮาคิดบ่ เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ คันว่า 8 มา 8 ก็มาตัวเดียวบาดนี้ อยู่ในตำแหน่งนี้ก็บ่มี 8 อยู่ในตำแหน่งนี้ก็บ่มี 8 8 นี่ตำแหน่งของ 8 อยู่มาบนนี่แฮง 8 กับ 2 นี่แฮงพี่น้อง กับ 0 ในตำแหน่งของบน สามตัวนี่ละ ตัวใดตัวหนึ่งต้องมาแน่นอน 208 โอ้ เลขคู่เบิดตัวนี้แหม เป็นเลขคู่เบิดตัวนี่ เลขเที่ยวนี่คือคู่เบิดล่ะพี่น้อง มาเบิ่งการสรุปคลิปงวดที่ผ่านมา มากัดเป็นตัวชนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มันชนหลายตัวที่งวดที่ผ่านมา เพราะว่ามันได้ตัวเด่นมาหลาย ไล่ๆ กันเลยนี่ นี่พี่น้อง 4 กับ 5 ได้ตัวเด่น บาดนี้มาจับคู่ได้ ตัวชนมี 50 56 57 06 07 67 ตัวนี้ก็ 67 07 65 60 07 ชนอยู่สองตำแหน่ง มีแต่บนล่างบ่ชนกัน รอบที่ผ่านมา รอบนี้ก็ชนกันที่ออก 856 เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ออก 856 ก็ชนกันที่ 56 67 คือเก่าเด้ เนี่ย รอบนี้ก็เอาไปใช้ก็มีแต่ 50 50 ออก 50 เนาะพี่น้องเนาะ รอบนี้จับคู่กันได้ 24 ตัวเลขบ่ชนกัน แต่ว่าจับคู่ข้างเทิง 24 เอ้า จังได๋กะ แนมตัวชนไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แนมตัวชนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตัวชนก็คือ 02 06 มีเท่านี้ล่ะ บาดนี้ก็ตัวที่จะมาเดินได้ก็คือ 02 202 220 ตัวที่จะวิ่นกันได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาให้พี่น้องพิจารณาเอาเนาะ สำหรับการสรุปคลิปแม่ครัวก็ให้พี่น้องได้เห็นนะนำกัน ทุกงวดทุกงวดเข้ามาการสรุปคลิปนี่ เข้ามาจับได้อยู่สี่งวดซ้อน นี่เป็นงวดที่ 5 งวดที่ 5 งวดที่ 6 นี่แม่ครัวบ่ได้เก็บไว้สถิติย้อนหลัง แต่ตัวชนมีแต่ 02 กับ 06 เด้อพี่น้องเด้อ คันบ่มักที่แม่ครัวจับ มักอยู่ไสจับได้ แต่ว่าตัวเด่นสุดๆ บนคือ 2 รองคือ 8 กับ 0 ล่างเด่น 0 ตัวเดียว ตัวรอง 67 67 13 สีหลายๆ จักหน่อย ละบาดนี้บนล่างเด่นที่ 2 รองก็คือ 6 กับ 0 ไปไสก็รอง 6 กับ 0 คือเก่าพี่น้อง เอ้า สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องโชคดี เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ สำหรับคลิปสรุปเด้อพี่น้องเด้อ เอา ผู้ใดเคยโชคหมานก็ให้โชคหมาน ผู้ใดบ่ทันโชคหมานก็ให้โชคหมานเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ พรุ่งนี้แม่ครัวปล่อยตี 5 หรือว่า 6 โมงพ้อกันมื้ออื่นเช้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แม่ครัว สวัสดีค่ะ